ครับในปีการศึกษา 2557 ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ซึ่งมีผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษา ทุกท่านนะครับ ก็ขอต้อนรับ นักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏ เชียงใหม่ทุกท่าน ที่ได้มารายงานตัวทั้งระบบ โควต้าและระบบคัดเลือกนะครับ ตลอดถึงวันที่ 2 มิถุนายน จนถึงวันที่ 8 สิงหาคม 2557 ก็จะมีการ ฝึกอบรมภาษาอังกฤษ พื้นฐานให้กับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในนามของมหาวิทยาลัยต้องขอขอบพระคุณ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ทุกท่าน ที่ให้เกียรติและให้ไว้ ใจนะครับ แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่ส่งลูกหลานของพวกเรามาเรียนในสถานที่แห่งนี้ และมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ก็จะ ดูแลลูกหลานของท่านให้เป็นคนดีคนเก่ง และอยู่ในสังคมอย่างเป็นสุขตลอดไป ขอขอบคุณครับ